ขับรถเดินทางขึ้นภูเขา เดินทางไปปลดปล่อย เที่ยวกันให้สนุก ริมหน้าผาสูงชัน ที่มีอารยธรรมเก่าแก่ อันมีภาพสลักนูนต่ำที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี ริมเขตประเทศเพื่อนบ้าน และมีตำนานเล่าขานอันยาวนาน และวิวธรรมชาติที่สวยงาม ที่นี่คือ ผามออีแดง จังหวัดศรีสะเกษ
โอ้ยวิวสวยมาก
เออเอ้ยเราขึ้นมาสูงขนาดนี้เลยเหรอวะ
ทักทายกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้เรามาที่ไหนคะ
เดี๋ยวอ่านก่อน โอ้ผามอยแดง
Okay.
สูงมาก
สูงมาก
น่ากลัวมาก
โอ้โห
แต่ก็ชอบนะ
ชอบอ่ะ
พ่อมาเลย
อ๋อ
พ่อต้องมีดูได้แต่พ่อต้องมีเพื่อน เมื่อวานเราขับรถมากินกาแฟสดตรงนี้โอ้ยนู่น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 เนินนู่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 น
ฮะ
กิ้วยืนห่างๆเดี๋ยวลมพัดร่วงลงไป
อ่าทำไมไม่ไปยืนดูอยู่กับเขาบ้างคะ
ผมชอบต้นไม้ครับ ผมเป็นคนรักธรรมชาติ
นู่นไงคะต้นไม้
Okay.
ขึ้นมาถึงแล้ว ลมแรงมาก โห ลมแรงมาก อืมเขาจะมีเหมือนแอ่งน้ำปะ ลมแรงมาก
แต่เหนื่อย
สวยแต่
เออ
เหนื่อย นั่งรถมาไม่คิดว่าจะขึ้นมาสูงขนาดนี้ด้วยนะ
เออเนอะ
นึกว่าอยู่ต่ำกว่านี้
แปดกิโลแป๊บเดียวอ่ะ
อืม อันนั้นน้ำบ่อน้ำปะ แล้วก็อะไรอะหมู่บ้านเหรอเล็กๆนั่นอะ
อยู่เออ ใหญ่นั่นน่ะ
ใหญ่ดิ
เออเขมรฝั่งไหนลูก ตรงนู้นเหรอ
ฮะ
ฝั่งเขมรน่ะ
ไม่รู้
เออฝั่งเขมร
มันอยู่ติดก่อนไหมล่ะ
ใช่ใช่
เหรอ ไม่รู้อ่ะ ถ่ายรูป
หม้ออีแดง
มอจ้ะ
มอมอมอ
ไม่ใช่หม้อ
ฟาร์ม
เราถ่ายรูปหามออีแดงกัน
ฟาร์มอีแดง
ถึงแล้ว หามออีแดง มันอยู่ติดเขมรด้วย
ใช่
ตรงข้างล่างเป็นเขมร
เหนื่อยด้วย
<laughs> ฮะ
เขาอันข้างล่างเป็นเขมรต่ำ
นี่ เป็นจุดชมทัศนียภาพใช่ปะ สองฝากฝั่งของสองประเทศ สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางงั้นก็มาอ่านกันเองนะคะ เราจะ เดินต่อ เป็นจุดเป็น ที่ท่องเที่ยวที่น่ามาสักครั้งในชีวิต มันสวยมาก
โอ้เย็นขนาดนี้แล้วมันขาดน้ำแข็งใส
อืม
ต้นนี้สวยมาก นี่ตรงนี้เหรอที่เขาถ่าย
สวัสดิการทหารชายแดนถ่ายรูปด่วน
สวยมาก
อ่ะ
นี่บังเกอร์ใช่ไหม ทหาร
เขายังใช้อยู่หรือเปล่า อืม
ที่มันใช้ค่ายทหารด้วย
เออใช่ เวลาเขาลบกัน ใช่ป่ะ
อืม
ใช่บังเกอร์
เขายังใช้อยู่หรือเปล่าเนี่ย
เอาไว้นอนไว้หลบ
อืม
แม่แล้วขนปืนขึ้น
โอ้น่ากลัวมาก มีจำกัดจำนวน ไม่เกินยี่สิบคนนะ มีจำกัดจำนวนไม่เกินยี่สิบคน
แล้วลงไปเท่าไหร่นะ
ไม่รู้ไม่เห็น
ไม่ถึงหรอ
เฮ้ยสวยมาก หนูลงมาแล้วนะ
อ๋อ ไม่ชันไม่ชัน
ลงไปถ่ายรูปมาให้พ่อดูโอ้โหพ่อเดินไม่ได้
ไม่ชัน แต่ขั้นบันไดคือเล็กสุดๆ
ไปได้แค่นั้น
เนี่ยไปดูสัญลักษณ์นูนต่ำ
โอ้ไม่ได้พ่อไปไม่ได้วะ
ทำไมอ่ะ
มันขวามือมันเหวเกิน
เดี๋ยวเราจะตัดภาพตอนลงไปตรงนู้นเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าถือกล้องลงมันจะทุลักทุเล
อ่าสวัสดีครับทุกคน
ลองลงมาเฮ้ยลงมา เอ๊ะไม่ลง
เออมันเดินไม่
นี่
มานะ
ได้แล้วล่ะ
กำลังจะลงกันมา
นู่นเขา
ไปดูภาพนูนต่ำเหรอ
สัญลักษณ์นู่นต่ำใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่ ไป
สองคนนู้นนะคะเขาลงจะไม่ลงมาเดี๋ยวไอ้ก็ลงมา
มันก็จะเสียวๆหน่อย
สวยนะ
สวยน่าจะเสียว
สวยแต่เหว
หิว
เหว หิวด้วยเหมือนกัน
นี่นะครับ อ้าว บางคนก็กำลังจะลงมา
อ๋อนี่ไงที่เขาถ่ายไฮไลท์ตรงเนี้ย
ใช่
ที่เป็นก็ร่องๆเนี่ย
นี่ ฝั่งซ้าย เป็น เชิงหน้าผาหิน
เดี๋ยว
แล้วก็เนี่ยนี่แหละฝั่งฝั่งขวา โอ้ยชันๆหน่อย
เป็นไงบ้าง
ว้าว
เดี๋ยวไง อ่านได้
กลัวไอเนี่ยมันร่วงมากกว่าตรงเนี้ยไม่กลัวเท่าไหร่
นะครับ ไป เราเดินไปต่อ
สวยอ่ะ แอบน่ากลัวนิดนึง
ไม่แอบ
ทำไมอ่ะ
น่ากลัวเลย
<laughs> ได้เชื้อ
นี่นี่นี่รูปมันนั่นรูปมันน่ะ
นี่
เชื้อได้บ้าง
หรือว่าคนมากรีดเองข้างล่าง
ไป
ไม่รู้อ่ะ
อยากได้
อุ้ยแต่ตรงนี้นั่งสบายอยู่แล้วเนี่ย
มันเป็น
ใครจะนั่งก็นั่งเถอะ
นั่งนั่งนั่งไหนแคบๆนี้เข้าอยู่
มาแล้วครับ เดินมาเลย
นี่คนเขียน
เป็นเชิงหน้าผาข้างบนก็จะมีเป็นแบบนี้
นี่เหมือนเหมือนเราเลาะขอบขอบเหวเขานะ คนทำก็จะเยอะ
ครับผม
มีน้ำไหลด้วย
ดูดูดูคนคนเหนื่อยเหนื่อยไหม
ดูเสียตูด เสีย
นี่นะครับ โอ้อากาศเย็นดีนะ
ไหนภาพ
ภาพแกะสลัก
ไหนอะ
มันไง
นี่นี่นี่
แต่เขาปิดไม่ให้เข้าไง
ใช่
มันเดินไปไม่ได้อะ
ใช่
เดินไม่ได้ แต่ว่า
มองเห็นนะ
ก็จะมองเห็นอยู่นะ
อืม นี่
มาเดี๋ยวน่าถ่ายรูปนะ
นี่ใครวะปีนมาแกะตรงนี้วะ
นี่ เลยอ่านกันเอาเองนะคะ
เออจริงๆว่ะเฮ้ย แล้วใครวะมาแกะตรงนี้วะ
อืม
เออแกะหรือปักแกะหรือว่าเอาปูนมาปักวะ
แกะ
คงแกะ
แกะ
แกะแน่ๆแบบเนี้ย
แกะอยู่บ้าน
อืมแกะอยู่
<laughs> แกะอยู่ขอนแก่น
ไอ้นี่แล้วนี่มันขอบเหวเลยเนี่ย
เอาคนไม่กลัว
นั่น
พี่ว่าอ่านดิ เป็นภาพอะไร
ภาพแกะเป็นภาพสลักรูปบุคคล
อืม
ในท่านั่งสามคนบนผาหินทรายมองอีแดง สันนิษฐานว่ารูปบุรุษใช่ปะ รูปบุรุษเป็นท้าวกุเวร หนึ่งใน จตุมหาราชใช่ไหม ประจำทิศเหนือ ว้าว
ปวดน่องว่ะ
ที่สองรูปคน
ปวดข้อขา
ทับหน้าสันนิษฐานว่าเป็นท้าว
มันเสียว
เทพวรุณทรงหน้า พระนารายณ์ทรงหน้า ตัวที่สองแกะสลักไม่เสร็จ
อยากรู้ว่าใครเขามาแกะสลักตรงนี้
อืมมานั่งแกะตรงเนี้ยวะ
อัน Unseen Thailand
อืม แล้วแกะสวยมาก
สร้างขึ้นใน พุทธ
เก็บรายละเอียด
ศตวรรษที่สิบเจ็ด
ดีนะเขากั้นไว้ ถ้าเขาไม่กั้นนะคน
ใช่
ใช่
ไปแปะทองกันตามเลย
อืม อืมอืม
ดีกั้นแบบให้เรามองเห็นนะ
แล้วคือเขา
ถึงว่ากำหนดกำหนดยี่สิบคนนะ
เนี่ยตรงนี้
สมัยก่อนคงเป็น
แล้วเขาแกะสลักแบบละเอียดนะเนี่ย
ใช่ไหม
ละเอียดมาก
หน้า
คนตรงกลางอ่ะ
เข้าไปแล้ว
แกะละเอียดมาก
ไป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  เราไม่มีอะไรต้องทำละ มองขวามือน่ะ
อืม
แล้วหินแข็งนะเนี่ย เขาขึ้นกันไปแล้วว่า
ไป ช่างภาพนั่งที่นี่แหละ
อืมพาชมวิวตรงนี้ ถ่ายได้ไหม เปลี่ยนตะกล้องมือถ่าย
อ่ะ
แล้วเราก็จะ
ต่อไปเราก็จะเดินขึ้นนะครับ
เดินขึ้น
มันก็จะชันๆหน่อยวิวๆหน่อย ก็โอเค เราก็เดินขึ้นมาฝั่งนี้ครับ แต่เราจะไม่ขึ้นฝั่งนี้ อีกทาง แก้ว เราเข้าพิการนะคะ
เหนื่อย <laughs> พูดไม่ไหวแล้วเหนื่อย พี่แต่สวยมาก
เดินฟรีเป็นของไทยก็ว่าไป
หาประวัติดูกันเองนะคะ เหนื่อย เราก็ไม่ได้
แสดงว่าเขาเฝ้าเฝ้าระวังตลอดเวลา
ใช่
ทหารจะเฝ้าอยู่
โอเค
เขามีกล้องตลอด
โอเค คือตรงนี้ จะเป็น ที่เรายืนอยู่จะเป็นฝั่งของประเทศไทย และสิ้นสุดธง ประเทศไทยตรงนู้น สิ้นสุดธงชาติไทยตรงนู้น ก็จะเป็นฝั่งของ เออเขมร ใช่
ประเทศเพื่อนบ้าน
เท่ากับผามออีแดงอยู่ติดกับประเทศ เอ่อ เพื่อนบ้านเลย ว้าว ที่เหลือไปหาประวัติดูเอาเองนะคะ
มีสองกล้องแต่ว่ามันก็มี แต่ว่ามีแต่ตอนยิง
อืม
นั่นส่องนกไป อืม
ของนก อืม ต้นนกอยู่บนหน้าหนาวมายัง
สวยมาก อธิบายหน่อยค่ะ อธิบายไม่เก่ง
ว่า
อธิบายเกี่ยวกับฝั่งตรงนู้นมั้ง <laughs> โอเคนะคะ โอเคนะ ไม่ใช่
ข้างทาง
นี่ธงชาติ
อืม
อืมทำใหม่
โอ้ธงชาติไทย นู่น จะสูงแล้วก็สวย ว้าว ลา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 ไม่ใช่ละ นี่นะอันนี้เราก็ลงมาอีกฝั่งหนึ่งตรงที่เราถ่ายรูปเมื่อกี้ตรงนู้นแล้วเราก็ลงมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร
เป็นทางเข้าป่า
อ๋อมันมันป่า ว้าว อะไรอ่ะห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต อืม ร้อน
เดี๋ยวทหารเขมรบุกขึ้นมา
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวลองตัดภาพไปวางอยู่ด้านล่างเลยดีกว่า
เอาละครับ อันนี้คือลงผามอยีแดง เส้นทางก็จะประมาณนี้ มันก็ไม่ค่อยชันนะ แต่ทำไมมันสูงอย่างว่าข้างบนนะ หรือว่าฝั่งเขมร
มัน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 ต่ำมันไล่อย่างเงี้ยมันไม่ ตรงดิ่งแบบ
ฝั่งเขมรเขาแบบต่ำกว่าเราอ่ะ ถนนขึ้น ถนนดีทำใหม่
เหมือนเขาใหญ่อะ
อืม แต่ถนนกว้างกว่าเขาใหญ่นะ
อืม
เขาใหญ่เหมือนจะไม่มีไหลทางมั้ง
ใช่
ไม่
อันนี้วิ่งสบายสบายเลยเพราะว่าไม่มีใครมาเลย
อืม
นี่วันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะเนี่ย มันไกลเกิน ถ้าคนจะมาจากกรุงเทพก็ประมาณสิบเอ็ดชั่วโมงสิบชั่วโมง
ไกล ไกลเกินกันไกลเกิน
เกิน
เสียงยาวๆครับ
อ่ะถ้าไม่ได้มางานตาก็ไม่ได้ขึ้นมา
แวะมาดูสักหน่อยได้มาถึงที่แล้ว ถือว่าสวย สวยแหละ ตามตูดรถตู้นักเรียนรถโรงเรียน โอ้ค่อยคันคานลง ถามว่าชันไหมมันไม่ได้ไม่ได้ชันมาก